นั่นนิดหน่อยใช่ไหมจ๊ะ คุณยายให้มารับ งั้นตามพี่มา
เธอชื่อนิดหน่อยใช่ไหม
เธอกล้าเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้ยังไง
ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย เลิกยุ่งกับของของกูซะ
ทำไมเด็กผู้ชายคนนั้นถึงห้ามกินข้าวครบสามมื้อ
นิดหน่อยมากินข้าว
เธอ ฉันมีเรื่องจะบอก
นิดหน่อยมากินข้าว
เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ นิดหน่อย วิ่ง กูไม่กลัวมึงหรอก อีพวกผีเวร